คุณทำอะไรอยู่บนหลังคา
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หลังคาบ้านผมรั่วน้ำเกือบท่วมบ้านแล้ว
คุณใช้ตัวนี้สิ ไม่ว่าจะเป็นหลังคารั่วรอยแตกท่อรั่วแผ่นเหล็กรั่ว ราชากันน้ำและซ่อมรั่ว 50 ปีไม่มีรั่วอีก ดูสิ แค่ฉีดแบบนี้ ง่ายมาก
ถ้าบ้านคุณมีปัญหารั่วซึม ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบ นี่คือสเปรย์กันน้ำรุ่นที่ 8 ของเรา ทุกคนดูผลลัพธ์ได้เลย หน้าหนาวไม่แตกหน้าร้อนไม่ละลาย ถ้าบ้านคุณมีหลังคารั่วห้องน้ำรั่วท่อรั่ว แผ่นเหล็กรั่ว ตอนนี้สามารถแก้ไขเองได้แล้ว ใช้งานง่าย ตรงไหนรั่วก็ฉีดตรงนั้น
นี่ไม่เคยลดราคามาก่อนนะ ทุกคนรู้ดีว่า ก่อนหน้านี้ขายแพงมาก วันนี้ราคาที่บอกไป จะทำให้คุณตกใจแน่นอน วันนี้แค่เงินมื้ออาหารเดียวก็ซื้อได้ ซื้อหนึ่งขวดแถมอีกหนึ่งขวด ใครที่เห็นวิดีโอนี้โชคดีมาก ยินดีด้วยที่เจอผู้ผลิตสเปรย์ซ่อมรั่วโดยตรง สั่งกับเราส่งตรงจากโรงงาน ใครที่ต้องการคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย จัดส่งฟรีถึงบ้าน
ถ้ารู้ว่ามีของดีแบบนี้ ผมคงไม่โง่เสียเงิน 5,000 ไปจ้างบริษัทรับเหมาแล้ว นี่คือสเปรย์กันน้ำรุ่นที่ 8 ถ้าบ้านคุณมีรอยแตกหลังคารั่วแผ่นเหล็กรั่วหน้าต่างรั่วมุมผนังรั่วท่อรั่ว ไม่ว่าจะรั่วอะไร ตอนนี้สามารถแก้ไขเองได้แล้ว มันมีความเหนียวดี ความหนาแน่นสูง ทนความร้อน ทนต่อการเสื่อมสภาพ ไม่ต้องใช้ไฟเผา ใช้งานง่าย ไม่มีพิษ ไม่มีอันตราย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ฉีดแล้วแข็งตัวเร็ว ไม่ขูดขาด ทนทานต่อการเหยียบ ตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน มีโปรโมชั่น ถ้าไม่ซื้อก็พลาด ถ้าไม่มีโปรโมชั่นก็ว่าราคาแพง เอาอย่างนี้ ผมให้คำมั่นสัญญา ถ้าคุณซื้อไปแล้วไม่ดี ไม่ชอบ ไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ ภายใน 10 วันคืนมาได้เลย หลังคารั่วท่อรั่วหรือแผ่นเหล็กรั่ว ใช้ตัวนี้ได้เลย ถ้าสเปรย์ของคุณดีกว่าของเรา เราคืนเงินเต็มจำนวน ช่วยคุณประหยัดเงินก้อนโต ไม่ต้องกลัวฝนตกอีกแล้ว ใครกดไลค์วิดีโอเราจะจัดส่งให้ก่อน เรามีทีมบริการหลังการขายมืออาชีพ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคุณ